แบบรถขายโอ่ง 10 วัน 10 คืนนะเจ้า นี่ครับตากให้แห้งเป็นดอกเกลือนะครับ ก่อนที่จะบรรจุขาย นะครับเป็นชุมชนเป็นหมู่บ้านทำเกลือแต่ก่อนเป็นเกลือสินเธาว์เกลือโบราณ นี่เราก็เดินมาข้างหลัง ก็จะเป็น น้ำ ได้ก็มีที่เดินไป อันนี้คือบ่อเกลือโบราณนะครับ มีอายุประมาณ800 ปีครับ
ไหนอ่ะ
แล้วพวกนี้ก็จะเป็นของฝากนะครับแล้วก็เป็นเกลือขัดผิวเกลือต่างๆอันนี้ของฝากของพื้นเมือง น้ำอ้อยธรรมชาติก็มีน้ำผลไม้ท้องถิ่น อันนี้ก็ผบ.กำลังเลือกข้าวแตน ข้าวกี่ข้าวแตนประมาณคล้ายๆข้าวนางเล็ด แล้วแต่ภูมิภาคที่เขาจะเรียก บางทีก็เรียกข้าวแตนข้าวจีบ้านเราก็เรียกนางเล็ด ข้าวซี่ เลือกเลยจากผบ.อุดหนุนเศรษฐกิจชุมชน มะแขวน ชาวดาวอินคา พอดีเรามาทัวร์ มีทัวร์ลงพอดีครับทัวร์อยู่รถ9 คัน ก็เลยคนเลยเยอะเลย ก็สนุกดีครับ ดีใจด้วยครับการท่องเที่ยวกลับคืนมา หลังจากโควิดหนักๆมานะครับผบ.ซื้อของฝากให้ เพื่อนๆนะครับ เป็นข้าวจี่ อันนี้พอบอมาเลือกกระเป๋าจะเอาไปให้แม่ย่า ใส่เหรียญนะปุ้ย
อันนี้เท่าไหร่ อันนี้น่าจะ400 200
เป็นงานหัตถกรรมของหมู่บ้านนะครับ
เป็นจ้ามาก ให้ภูนะ สวยไหม เสื้อตัวเดียว300 กระเป๋าเกมัน
อยู่ข้างๆบ่อเกลือก็จะมีลำธารนะครับ นี่ จัดให้ถ่ายรูป แล้วก็มีปลาด้วยนะครับให้อาหารปลา นี่ครับ ทำเป็นสะพานข้ามนะครับ ให้ถ่ายรูปได้ตรงนี้นะครับเป็นหมู่บ้านบ่อเกลือนะครับ นี่แหละครับบ่อเกลือ เกลือสินเทาเกลือโบราณแต่ก่อนเขาก็ สูบน้ำเป็นบ่อแล้วก็เอาน้ำเกลือมาต้มให้ตกผลึก จนกระทั่งได้เป็นเกลือ แต่ก่อนโบราณนะครับเกลือนี่สำคัญมากนะครับ โอ้ลึกมากเลยครับประมาณ30 เมตรอยู่ ชลบุรีครับตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านสปันนะครับ เราอยู่บนเขาสูงสุดเป็นวัดสปัน ข้ามภูเขาลูกนี้ไปก็เป็นประเทศลาวนะครับ เราใช้ สันเขาแบ่งประเทศ นะครับหมู่บ้านที่เข้ามาอยู่ในซอกเขา เต็มไปหมดนะครับนะฮะ คล้ายๆม่อนแจ่มคล้ายๆบ้าน ที่ตอง ประมาณนั้นนะครับภูทับเบิกอะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ขับรถโอ้ ขึ้นมาบนวัดเนี่ย แน่นอนเลยครับ ชันมากครับต้องมีเจ้าหน้าที่ปล่อยรถทีละคันทีละคันขึ้น จะลงจะขึ้นก็ต้องมีเจ้าหน้าที่ปล่อย ข้างล่างนี่ก็เป็นร้านกาแฟหยุดเวลานะฮะ วัดอยู่ข้างหลัง นี่คือวัดสปันนะครับ ก็จะมีที่กางเต็นท์ให้หรือเปล่ามีฮะมีโอเค นี่เป็นวัดสปันนะครับ ก็จะมีห้องน้ำให้นะฮะ ก็มีคนมากางเต็นท์ นอนบนนี้นะครับ เราได้ที่พักแล้วนะครับ อยู่ที่วัดสปัน นี่กางเต็นท์เรียบร้อยแล้วผบสวัสดีครับสบผบ ชอบไหมวันนี้ วันนี้นอนเต็นท์
ใจเขาสักวันหนึ่งเขาอยากนอนเต็นท์เราก็
ครับ
จัดให้เขาหนึ่งวัน
ครับจัดให้หนึ่งวันนะครับ เต็นท์นอนที่วัดสปัน นะข้างล่างก็เป็นสปันแหล่งท่องเที่ยวกำลังมาแรงเนาะ เป็นที่พักเป็น รีสอร์ท ที่พักหรูหราราคามีหลายเกรดครับ เราก็เอาอย่างนี้ดีกว่า ไปประหยัดหน่อย เที่ยวสไตล์เรา นี่วันนี้นะครับ เราก็
เหนียวกินเลยเนาะ
เหมือนเดิมนะครับ ส้มตำไปไหนก็ขาดไม่ได้คนอีสานบ้านเรา นี่น้องส้มนะครับมาจากอุบล อันนี้น้องถ้ำน้องชาย
สวัสดีครับ
ครับนะครับ
นี่จ้ะ
ส้มตำเหมือนเดิมตำแบบบ้านๆเนาะรสชาติแบบอีสานบ้านเฮา ถูกใจพ่อผบ คุณปุ้ย
กินอาหารส้มตำแถวเหนือไม่ได้เลย
ต้องตำเองใช่ไหม
ตำเอง
ครับนี่แหละครับบรรยากาศที่สปัน นี่กับวิว 399 9.99 องศาพอหัวค่ำมาเราก็ นี่ของที่มาจากรถแล้วก็ของน้องส้มรวมๆกันนะครับ วันนี้เราก็จะปาร์ตี้
ใหญ่เลยทีนี้จัดเต็มเลย
จัดเต็มนะครับ
กันหน่อย
เตรียมระบบนะครับ วันนี้ก็จะทำข้าวต้มใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะข้าวต้มไข่เจียว
เมื่อกี้น้องส้มขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปข้างล่างไปซื้อ ของมาทำกิน โอ้ยดูจัดเต็มนะครับนี่สปันนะครับนี่สปัน
ทำทุกที่ให้เป็นบ้าน
โอ้สนุกครับสนุก น้องส้มกับน้องชาย นอนบนหอระฆังหอฉัน หอกลอง หอคอง อันนี้น้องชายก็จะมัดเปลนอนตรงนี้ ข้างบนนี่น้องส้ม ปูสาดไปแล้ว จองไปแล้ว อันนั้นก็วัดศาลาโบสถ์ ศาลาหลวงพ่ออยู่ทั้งนั้น <laughs> นี่น้องสมได้ลากพักแล้วครับ เข้ามาเจอกันจะดีครับที่ เต็นท์เฮาอยู่นี้ เต็นท์เราอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็เซลฟี่ผบ.เซลฟี่อยู่ครับที่หยุดเวลาที่คาเฟ่นะ
ตากล้องอะไรเด้อ
แต่นี่คือหยุดเวลาคาเฟ่อยู่ตรงนั้นนะครับเป็นร้านกาแฟ
เอาเท้าพี่ไปเอาเท้าหนูมา
ข้างๆนี้มาก็จะเป็นวัดสปันแล้วเราก็กางเต็นท์นอนกันตรงนี้เลยเนี่ยนี่แหละ
อุ้ยแต่ตกไปเลยเฮ้ย
ก็จะมาเที่ยวกันมาเด้อ
เอาอันนี้
มากางเต็นท์นอนดีกว่า
ด้วยเหรอ
เป็นพื้นที่ของ
นี่เหรอ
คาเฟ่เขาจ้า
ก็กางได้ใช่ไหม
ได้แล้วก็ติดต่อที่คาเฟ่เขาไง เขาก็จะเก็บค่ากางเต็นท์นะครับ หยุดเวลาไว้ที่คาเฟ่ หยุดเวลาไว้ที่วัดสปันดีกว่า นี่ครับคาเฟ่หยุดเวลา ข้างบนนี้ก็เป็นวัด เหนื่อยกัน ช่วงนี้ค่ำแล้ว นักท่องเที่ยวก็เริ่มน้อยลงแล้วนะครับ ก็เริ่มจางแล้วแหละ เมื่อตอนกลางวันก็ มาถ่ายรูปกันเต็มไปหมดเลย
ปลูกผักก็เปล่าเนาะปลูกผัก
ข้างล่างก็จะเป็นแปลงผักเป็นพวกกะหล่ำปีลีกะหล่ำปุงกะหล่ำปีผักชงผักชี แค่ลงแค่รถ น่าจะประมาณนั้นนะ ตรงนี้ก็เป็นน้ำ ไหลผ่านหมู่บ้านสปันนะครับ แลนด์มาร์กอีกอย่างหนึ่งก็คือสะพาน หมู่บ้านสปัน นี่ นักท่องเที่ยวก็ออกมาเดินถ่ายรูปกันเต็มนะครับ แหล่งโอโซนชั้นดีต้องสปัน แม่ค้าก็พ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมขายของนะครับ เป็นหมูกระทะเป็นข้าวโพดอบเนย ขุนเขาอันยิ่งใหญ่ อันนี้สปันอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ ด้านฝั่งนี้ก็กำลังจะมีสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาใหม่สวยเหมือนกันนะครับเงียบๆนะข้ามสะพานมา มีสองสะพานนะครับอันนี้สะพานร่วมใจสามัคคี ปี62เพิ่งทำเสร็จนะครับนี่ มีสองสะพานนะสะพานแรกที่เราถ่ายนั่นอีกสะพานหนึ่งนะครับ วัดสปันที่เราพักกันอยู่ข้างบนนะครับนั่นนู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 ่นเนี่ย วันนี้ลงมาซื้อของ บรรยากาศตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะครับแล้วก็มีที่พักขึ้นใหม่ สวย นะครับได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาเดินมาดูฝั่งนี้ ตอนนี้สวยครับฝั่งนี้ดูเงียบสงบ เพราะแม่น้ำนะครับ คิดว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่ติดอันดับเหมือนกันนะต่อไปข้างหน้าเนี่ย เพราะส่วนมากเขาจะอยู่กันหน้า นี่เข้ามาลึกหน่อย โอเค น้ำไหลด้วย สวยครับที่นี่สปันจังหวัดน่านนะครับ ข้าวเราวันนี้นะครับก็มีกะหล่ำเฮ้ย
ยำผักกาด
ยำผักกาดดอง
โอ้ยผัวกูเมาแล้ว
กับข้าวต้มกุ้ย ไก่ทอด ไข่เจียวตำบักหุ่งแล้วก็ อะไรน้องส้มจ๋า
กะหล่ำผัดน้ำปลา
กะหล่ำผัดน้ำปลาดิจ้า มากินกับข้าวด้วยกันเด้ออุ้ยลิ้นอ่อนว่ะตะโกเอ้ย
กะหล่ำ
แทน
เป๊ะหมอคอยเด้อ
กะหล่ำผัดน้ำปลาสูตรอุบลราชธานี โรยด้วย
กระเทียมเจียว
กระเทียมเจียวนะจ๊ะ
กระเทียมเจียว
อันนี้ไก่ทอด อันนี้ก็สูตรอุบลที่กันครับนี่ คนอุบล
มีเราครับคนต่างจังหวัด
จ้ะ จะเป็นคนเซราะกราวบุรีรัมย์
กินแต่ข้าวต้มเนาะ ไหนเขามันคือหลายเดี๋ยวมาได้เนี่ย
โอ้ก็เขาหลายเดี๋ยววะ
บานเนี่ย
อ๋อที่ถูก
พอ
เอาถ้วยมาให้หน่อยพ่อ
เก็บใส่ถังขยะไปทิ้งหมดเลย
จริงนี่
แล้วไปทิ้งเดินทิ้งผ่านหน้าหัวกำลังนั่งกินเหล้าอยู่หน้าบ้านเนี่ยนะถังขยะ
อันนี้คือเต็นท์ของเรานะครับ เราเอาผ้าใบมาคลุมอีกทีหนึ่ง <laughs> มีอีกสองชั้นสามชั้น หมอกโลกหนา คงต้อง move on กันแล้วนะครับ ต้อง รับต้องนอนกันแล้วบัดนี้
อาบน้ำยังอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ ไปอาบน้ำมากครับ
ไม่เห็นถือ
ตอนนี้ตี 5นะครับ เราตื่นมาเข้าห้องน้ำก็เลยเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ มีแต่หมอกครับ อันนี้หน้าโบสถ์นะครับ หน้าอุโบสถ ช่วงตี 5ครับ หมอกเต็มไปหมด สวัสดีครับ เช้าวันที่ 6 ของการเดินทางนะครับ เมื่อคืนเราก็นอนตรงนี้แหละครับ นี่ ที่สปันวัดสปันอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับแล้วเราออกไปดูข้างนอก ตอนนี้ก็เวลา6 โมงเช้ากว่าๆตรงกับวันเด็กพอดีเลย เออเนี่ยบรรยากาศก็ประมาณนี้ครับแทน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 นี่แหละครับ วัดสปัน มีแต่หมอกขาวโพลนครับ วิวทิวทัศน์เมื่อตอนกลางวันก็มองไม่เห็นแล้วร้านกาแฟหยุดเวลาคนก็ออกมาถ่ายรูปกันเต็มนะครับ โอ้ ขาวนะฮะกลิ่น ของไอหมอกลอยลิ้วปลิวละล่อง นะครับ อยากจะหยุดเวลาอยู่กับวัดก็ ให้หยุดให้ละกันนะ นี่ครับหมอกเต็มไปหมดเลยครับ นักท่องเที่ยวหลายๆท่านก็ออกมานั่งรับบรรยากาศความเย็นความหนาว มีกาแฟอุ่นๆโกโก้ ก็ นั่งดื่มคุยกันไปนะครับ เสพบรรยากาศความ เย็นเนาะพวกเราจะ จาก ที่ร้อนๆมาหาที่เย็นๆนะครับแต่ละเต็นท์ก็ออกมานั่ง รับบรรยากาศ จะเมื่อกี้คุณลุงมาเก็บค่าเต็นท์นะครับ เต็นท์ละ200 บาท ต่อเต็นท์นะครับ จะมากี่ท่านก็ได้แต่เก็บเป็นเต็นท์ บำรุงวัดนะครับเป็นค่าน้ำค่าไฟ ไป นะครับ บรรยากาศนี่แหละครับ ไม่มีอะไรจะกล่าวนะครับให้บรรยากาศมันเล่าเรื่องแล้วกันเนาะ ส่วนผมก็ไม่มีอะไรจะอธิบาย ก็ ให้อากาศให้บรรยากาศให้หุบเขาให้สายลมและแสงแดด บรรยายแล้วกันนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยมาก็ หรือเวลาไม่มี หลายๆอย่างองค์ประกอบไม่ให้ก็ ดู ทางวิดีโอเราแล้วกันเด้อ ลาแล้วนะจ้าสปันจ้า เดินทางออกจากสปันแล้วครับ ตอนเช้าประมาณ 10 โมงกว่า เพื่อไปที่อำเภอปัว และจะไปไหนนั้นยังไม่รู้เลย พอไปแบบรถขายโอ่งเราก็ต้องไปพักที่ปัวไปดูนู่นนี่ ไปหา Google Map ไปดู เขาเรียกอะไรนะ ไปดูเหลี่ยมดูลายว่าจะไปยังไงต่อนะครับ เพราะแผนเราแค่ถึงแค่สปัน แต่เรายังมีเวลาอีก 3 วัน 4 วัน ว่าจะขึ้นเหนือไปเชียงของเชียงแสนต่อหรือเปล่า ต้องมาถามผบ.ก่อนนะครับ ลาแล้วนะครับสปันนะ วันนี้ก็เดินทางต่อ on road ยาวๆอีกครั้งหนึ่ง bye bye จ้าสปัน จุ๊บจุ๊บจุ๊บ <laughs> แล้วก็ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึง 1715 ก็จะลงนะฮะ ตรงนั้นก็เป็นจุดชมวิว เดี๋ยวจะพาจอดไปดู
ไปเลยจ้า ปึ๊บขึ้นอีกแล้วจ้า แบบชันๆเลยนะจ๊ะ แต่ดูในกล้องมันเหมือนไม่ชันเนาะแต่หลักความจริงแล้วมันชันมากเลย
ใช่แต่จริงๆชันนะ ชันนะนี่เลี้ยวแล้วครับชันอีกแล้วขึ้นอีกแล้วครับนี่ขึ้นประมาณสัก30 องศา ได้อยู่ครับ30 องศาได้ นี่เห็นไหมครับ
แล้วมันก็เป็นชันแล้วมันก็เป็นโค้งเนาะ
ขึ้นเกียร์สองตลอดนะนี่ลากเกียร์สองยาวๆเลย
ขึ้นแล้วมันก็โค้งโค้งเหมือนโค้งแบบโค้งตลอดอะ
2,000 รอบครับเครื่องตอนนี้ หิวข้าวอยู่ตอนนี้มันก็
หิวข้าว
11 โมงแล้ว
อ้าว
ถือว่าเราออกสายนี่เดี๋ยว 11 โมงแล้ว
เพราะเรารอตากเต็นท์ไงหมอก
ตากเต็นท์แล้วก็หมอกให้มันจางด้วยครับ เพราะว่าหมอกมันเยอะเรากลัววิสัยทัศน์ในการมองขับรถจะไม่ดี ก็เหมือนเลยครับ เข้าปัวแล้วก็ว่าจะเข้า เชียงคำมั้งขับรถเที่ยวต่อครับ วันนี้ on road อย่างเดียว
โอเคนะจ๊ะ
จ้า ครับตอนนี้เราอยู่ที่ 1715 นะครับอำเภอปัวนี่ครับเส้นทางระหว่าง อำเภอบ่อเกลือนะครับ ไปที่อำเภอปัวนะครับ มีจุดชมวิวที่หนึ่งก็คือ 1715 เป็นความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,715 กิโลเมตรนะครับ นักท่องเที่ยวก็เต็มเลยนะครับ มาเที่ยวกัน ดูเขา ดูเขาแล้วกันเนาะ หุบเขาหุบเหว ก็มีของกินของฝากของ ชนเผ่าพี่น้อง กลุ่มชาติพันธุ์ก็มาขายเป็นของฝากเนาะลอตเตอรี่ก็มีนะ
ถ่ายรูปยัง
เอ้า เจอคนรู้จักอีกแล้วครับ <laughs> แกที่จะไปใหญ่ก็เจอกันเหมือนเดิมเราตะโกนเนาะ
เจอกันเหมือนเดิมเลยหนีกันไม่ออกเลย
หาอะไรรองท้องก่อนเนาะ
ใช่
ลูกชิดก็มีนะคะ มีแบบจืดแบบเชื่อมค่ะ
ต้มไข่ข้าวโพดของฝากข้าวดอยเนาะ ถั่วงาข้าวไร่ข้าวดอยแถวนี้ ก็เป็นข้าวไร่ข้าวดอยนะครับนี่มีไข่ปิ้งข้าวโพด มันเผือก ขิงข่าตะไคร้
เหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งครับข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวโพด ไข่ปิ้งนี่ กินรองท้องก่อนเดี๋ยวก็ไปกินข้าวที่ปัว
เหนียวปิ้ง
นะครับขอดูหน่อยค่ะโอ้ข้าวเหนียวปิ้งจ้า
เป็นยังไงข้าวเหนียวปิ้ง
ว้าววิ่งบนสันเขาจ้า ว้าว สวยงามมากทริปนี้คุ้มค่ามากับสอกาวจ้าไปเรื่อยเรื่อยแบบรถขายโอ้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 
ระวังรถด้วยนะคะ
โอ้
ลงเขาเรื่อยๆเมื่อกี้ขึ้นเขา อันนี้กำลังลงอย่างเดียวจ้ะ
อันนี้ลงเขา โอ้
ลงแล้วก็แบบ
ไม่ชันด้วยนะลงบึบบึบบึบเลยนะ ระยะมองเห็นจำกัดห้ามแซงนะครับ
ทาง
โค้งพับผ้าซ้ายขวาซ้ายขวา
มันจะเหม็นเบรกก็ข้างหน้าเลย
เมื่อกี้เราก็วิ่งบนสันเขาพอวิ่งมาได้พักหนึ่งก็ตอนนี้ลงเขา
ลงอย่างเดียวจ้า
เป็นโค้งพับผ้าอย่างเดียว ใช้ความเร็ว30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับตอนนี้เราก็ใช้อยู่ประมาณ40
หูก็อื้อบ่ละค่ะตอนนี้หูอื้อ
เกินมานิด หูอื้อเลยครับหูอื้อแล้ว
ฟังยังหูเลือกเรื่องหูอื้อตอนนี้
หูอื้อแล้วครับบัดนี้
เอา
โอ้ยหักโค้งยังไง ครับตอนนี้เราจอดพักรถก่อนนะครับ เหม็นไหม้เบรกเลย พักรถหูอื้อหมดแล้วท่านผบ.นะ ทางมันลงลาดชันลงอย่างเดียวครับ
ไม่ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะโปรดระวัง
จุดพักรถก่อน โค้งข้างหน้ามีอันตรายครับเจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งไว้ บ่อยครั้งทางโค้งเขาลาดชันใช้เกียร์ต่ำโค้งอันตรายต่อเนื่อง พักเบรกรถก่อนกลิ่น
ตอนนี้หูอื้อหมดแล้วฟังแล้วไม่รู้เรื่อง
มีร้านกาแฟอยู่ครับข้างหน้ามีร้านกาแฟอยู่ หูอื้อเลย
หูอื้อฟังยังหูเรื่องเลยตอนนี้
นี่นะครับทางลงเขาคดเคี้ยวลาดชัน ระยะ 4 กิโลใช้เกียร์ 2 เกียร์ 3 โอ้โหอยู่นี่ครับ มีรถขึ้นมาแล้วครับ เส้น บ่อเกลือมาปัวนะครับ ครับลงมาครับพี่
ละลายพักก่อนนะ
ครับพักก่อน
นั่งเล่นอยู่ตรงนั้นได้
ครับครับเดี๋ยวจะไปกินกาแฟสักแก้วอยู่ พี่ออกได้ไหม ตอนนี้ครับจุด พักเบรกก่อนเบรกเหม็นไหมลงเขายาวมากครับ20 กิโล ที่เขาก็บอกว่าให้มานั่งเล่นก่อนมีร้านกาแฟอะไรที่อยู่
ปล่อยเขาดูไหม
ครับแล้วก็เราก็ ตอนนี้ก็คือว่าพักรถ เหม็นไหมเบรก พักก่อนสัก ครึ่งชั่วโมงก็ได้เราไม่ได้รีบอยู่แล้ว ครับ ไปแบบ รถขายโอ่งเป็นไงล่ะทีนี้โอ่งไหมล่ะ <laughs> สนุกมากครับทริปนี้ ครับสำหรับทริปนี้ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับเซาะกราวออนทัวร์ตอน ไปเรื่อยๆแบบรถขายโอ่งนะครับขอติดตามคลิปต่อไปนะครับว่าจะเป็นยังไงอีกขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมและกด Subscribe กดติดตาม ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ